ยาธิปากขอ ตัวหนังนี่บอกว่าพิมพ์ไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
บริษัทวอลต์ดิสนีย์เลย
เป็นของวอลต์ดิสนีย์ทำเป็นการ์ตูน ก็คือว่ายูซิสนี่จ้างวอลต์ดิสนีย์วาดการ์ตูน แต่เป็นการ์ตูนเพื่อการศึกษาเรื่องพยาธิปากขอ ซึ่งมาฉายในเมืองไทยในลักษณะที่
บ้านหลังน้อยน่าอยู่นี่ ชาลีชอบสนุกเป็นผู้สร้าง
ศูนย์
เขาภูมิใจมากเพราะเขาสร้างด้วยน้ำมือของ
ศูนย์การแพทย์อะไร สาธารณสุข
ครับ
เขาเอง ในตอนที่เขายังแข็งแรงอยู่
หรือกลุ่มแพทย์ต่างๆนำไปฉายให้คนดู
แต่กายก่อนเขาอยู่ในบ้านด้วยความผาสุกกับครอบครัว
สภาพฟิล์มก็ค่อนข้างจะ
ที่มีสุขภาพดีทุกคนทั้งนั้นดูๆก็คล้ายกับว่าชีวิตช่างสดชื่นนี่กระไร
บอบช้ำแล้วนะครับ สมัยเด็กๆอันนี้ผมดูชอบ เพราะว่าก่อนจะดูหนังเรื่องมันจะมีหนังแบบนี้ให้ดูพอดูแล้วเราก็ไม่กล้าเดินเดียบดินแล้วเรากลัวพยาธิเข้าขา
แต่วันหนึ่งเมฆเข้าบังชีวิตให้มืดมน
เพราะเขาใช้การ์ตูนเป็นสื่อได้ดีมาก
เขาสูญสิ้นทุกอย่างที่มีอยู่ เกิดขึ้นได้อย่างไรหนอเขาถูกปล้นพวกลาวร้ายเขาปล้นตัวเขากับครอบครัวเอาอนามัยไปหมดสิ้น
หนังลักษณะนี้ตอนนี้จะไม่มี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 อะไรไม่มีไม่มีฉายให้ดู
คอยเดี๋ยวชา
ครับ
เพราะว่า
ลีไปไหนเสียแล้ว
มันสื่อสารด้วยวิธีอื่นหมดแล้ว
อ๋ออยู่นี่เอง
แต่สมัยก่อนเนี่ยคน
ชาลีสะเพร่าเจ็บเรื้อรังและอ่อนเพลียเสมอ
คนจะชอบดูหนัง ฉะนั้นการที่จะไปบอก
ตัวเองก็ไม่ทราบว่าเหตุใด
ชาวไร่ชาวนาหรือบอกชาวบ้านว่า
จึงตกอยู่ในอาการเช่นนี้
ทำอย่างไรป้องกันเชื้อโรคนี้บางทีพูดลำบาก ก็ต้องใช้หนังเป็นสื่อ
ให้ทำเป็นการ์ตูน
เกือบไม่น่าเชื่อว่าครั้งหนึ่งเขาแข็งแรงมาก
เออก็เลยทำการ์ตูนไปเลย นะครับ เนี่ยดูสิเข้ามาดู
ถึงกับจำตัวเองไม่ได้ชาลี
ต้นฉบับอย่างที่บอกก็คือว่าทำไว้เมื่อปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
นั่นแหละคือตัวท่านก่อนถูกปล้น
แต่ฟิล์มตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นการพิมพ์ซ้ำรุ่นหลังเพราะสภาพยังยังคงเดิมมาก
ใครปล้นท่านหรือ พวกหัวขโมยตัวน้อยน่ะสิที่สูบเลือดท่านไปกิน
มีแต่สีเท่านั้นแหละครับที่ซีดไปนะครับ
พวกปล้นนี่แฝงตัวอยู่ตามดินที่ท่านเดิน
เดี๋ยวท่านเปิดมารายการนี้นึกว่ารายการนี้มีหนังการ์ตูนด้วย
ตัวพวกนี้เล็กมากจนเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้
<laughs> จริงไหมฮะ
ต้องใช้แว่นขยายนี่ไงเล่า
เป็นเป็นหนังอย่างที่ผมอ่านเห็นพยาธินี่ตอนเด็กๆกลัวมากอย่างนี้นะครับ
พยาธิปากขอที่เข้าสูบเลือดท่าน จนท่านย่อยยับ
โอ้ดูเวลามันเข้าไปในขาตอนเด็กๆเราดูเราอุ้ย ทำให้เราต้องไปใส่รองเท้าอ่ะ เพราะสมัยแต่ก่อนคนชนบทไม่ใส่รองเท้าอ่ะนะ
ใช่
พอดูตัวนี้แล้ว
ลองใช้กล้องขยายดูกับตัวสิ
ต้องใส่รองเท้า ก็ดูก็ถ่ายดูให้เห็นแล้วก็กล้องจุลทรรศน์ขยายออกมา
กล้องจุลทรรศน์นี่ขยายให้เห็นโตกว่าของจริง
คอยดูครับ
นี่แหละคือตัวการที่สูบเลือดท่านมันแฝงอยู่ตามดินและเตรียมจะเล่นงานท่านและเมื่อเข้าร่างกายของท่านแล้วก็ใช้ขอหน้าเกลียด
นี่ วาดจนน่ากลัวเลยนะ
ชาลี
มีเขี้ยวมี
แต่ เขี้ยวเข้าไปด้วย
อ้าวชาลีไปไหนเสียแล้ว
แล้วเขาก็จะบอกว่ามัน
แปลกจริงเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เอง
มันเกิดจากอะไรมาแบบไหนก็เป็นการสอนที่ดีนะครับ
อ๋ออยู่นี่เอง ไม่โทษดอกที่กลัวไม่กล้าเหยียบดินแต่ข้อร้ายที่พยาธิเข้าไปในร่างกายท่านเสียแล้วจะแสดงให้ดูว่ามันเข้าไปได้อย่างไร
อ๋อ มันกลัวมากขึ้นต้นไม้เลย ดูวิธีเข้าไป
นี่ไงคือรูปภาพที่ท่านกำลังยืนอยู่บนดินที่มีพยาธิ
สมัยที่ผมเป็นนักเรียนเด็กๆยังมีครูเคยเอามาฉายให้ดูนะในก่อน
เท้าเปล่าของท่านแตะดินอยู่ ระวังให้ดีนะชาลีไม่
อืม
คือมันจะเป็นม้วนเล็กๆประมาณ
งั้นแล้วก็
สี่ห้า นาทียังเก่งสุดก็สิบนาทีครูเขาก็จะมาฉายให้ดูที่โรงเรียน
เห็นไหม พยาธิแทรกเท้าเข้าไปแล้ว
เพราะเขารู้ว่าพูดพูดไปเด็กไม่ฟังหรอก
นี่แหละเป็นวิธีที่พยาธิเข้าสู่ร่างกายของท่าน
แต่ถ้ามีหนังเมื่อไหร่ดู แล้วก็แฝงเข้าไปในหนัง
ทางเท้าเปล่า ท่านอาจไม่รู้สึกเลยหรืออาจคันเล็กน้อย
เพราะสมัยเราเด็กๆเพื่อนนักเรียนมาโรงเรียนบางคนก็ไม่ใส่รองเท้าเหมือนกัน
ลองดูต่อไปว่าเจ้าตัวการเหล่านี้ทำอย่างไรต่อไปเมื่อเข้าร่างกายท่านไปแล้ว
ยังยังเป็นนั่นนะ นะแล้วในหนังที่บอกว่าถ้ามันเข้าเมื่อไหร่เราจะรู้สึกคัน
ถ้าหากมองเข้าไปใน
คนก็อุ้ย
โอ้
ร่างกายท่านแล้ว
วิตกจริตหมดเดินมัน
คันอะไรกัน
ก็จะเห็นกระเพาะและลำไส้รูปเช่นนี้
คันขาไปหมดก็ พยาธิเข้าไปแล้ว <laughs> ร้องไห้แล้ว เข้าไปอยู่
พยาธิปากขอหยุดตั้งหลักแหล่งที่ลำไส้นี่แหละโดยใช้ขอเกี่ยวกับลำไส้
หลังๆที่ได้ดูนี่
แล้วสูบเลือดที่ทำให้ท่านดำรงชีวิตอยู่ได้
จะดูจากหนังขายยาที่มามาขายยาฆ่าพยาธิ
ไปเป็นอาหาร
อืม
เขาจะฉายตรงนี้ให้ดูแล้วก็ถึงขายยาได้เยอะขึ้นไง ก็เท่ากับยูซิสนี่ส่งเสริม
แต่ยังไม่หมดแค่นี้
เหมือนกันแต่ว่าคือส่งเสริมให้คนระวังสุขภาพแต่ก็หนังขายยา
พยาธิใช้ร่างกายของท่าน ชาลีสะเพร่าเป็นเครื่องมือแพร่โรคให้แก่ครอบครัวของท่านเอง
ที่ขายขายยาฆ่ายาฆ่าพยาธิก็ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย
พยาธิตัวเมียทุกตัวในลำไส้
ฟิล์มมันถึงเหลือเยอะไง
ออกไข่ปนเปออกมากับอุจจาระ
บางคนบอกว่าทำไมสองสี่แปดหกฟิล์มมันถึงเหลือเยอะขนาดนี้
ซึ่งร่างกายของท่านขับออกมา
ผมเข้าใจว่ามันต้องมีการพิมพ์ซ้ำขึ้นเรื่อยๆเยอะมากเลยนะครับก็เลย
มันหลายก๊อปปี้
มันเหลือมาถึงมือเราอะเพื่อนเอามาให้ดูผมก็
เนื่องด้วยท่านไม่มีส้วมใช้
ทำทำเธอดู
ดังนั้นทุกครั้งที่ท่านไปทุ่งก็ทิ้งไข่ไว้บนพื้นดินพร้อมกับอุจจาระ
อย่างน้อยก็ เห็นการวาดการ์ตูนอย่างน้อยก็ได้ความรู้ รู้วิวัฒนาการของคนไทยสมัยก่อนว่าเขาสอนกันยังไงเวลามีหนังมี
ไข่มีชีวิตอยู่ได้ในที่ร่มแต่มันอยู่ที่เดียวดอกยังแพร่ไปได้
ละครมีอะไรให้ดูอ่ะจะสื่อไปยังไงให้คนสมัยก่อนเขารู้
มันทำอย่างไรหรือ
ดูเมฆฝน วิธีทำฝนตก
เห็นไหมว่าฝนชะและแพร่ไข่ไปตามพื้นดิน ไข่พยาธิอยู่ตามที่ชื้นแฉะก็พร้อมที่จะฟักเป็นตัว พยาธิต้องสูบเลือดเป็นอาหารจึงคอยเล่นงานคนสะเพร่า
โอ้น่ากลัวนะ
ตัวท่านเองชาลีสะเพร่ากับครอบครัวของท่านนั่นแหละที่ชอบเดินตีนเปล่าบนพื้นดินเสมอ เห็นไหมเล่าว่าเกิดโรคร้ายแล้วก็มีความทุกข์ยากขั้นสุดท้ายก็คือความหายนะจึงแล้วที่คนเรียกท่านว่า
บ้านจากบ้าน
ชาลีสะเพร่า
บ้านแบบดีๆก็เป็นบ้านโทรมหมดเพราะว่าตัวเองป่วยไง นี่หนัง
ยังไม่สายนักดอกเราจะกำจัดพยาธิปากขอให้หมด ลงจากต้นไม้ได้แล้ว
ลบ
ลบทิ้ง
เกลือแก้วไปโรงพยาบาลเสียที แพทย์จะให้ยารับประทานกำจัดพยาธิปากขอ
พอดูวันนี้เสร็จแล้วก็รีบไปซื้อยากันทุกคน สมัยก่อนอย่างเงี้ยครับ พอจบการ์ตูนปั๊บอ่า
ดื่มเสียสิ ยานี่จะให้คุณแก่ตัวท่าน
ใครที่เดินเท้าเปล่ามา
และจะช่วยฆ่าพยาธิจนหมดสิ้น
พยาธิเข้าไปเยอะแล้วมาซื้อยาให้แล้วคนก็แห่ไปซื้อ หลายยี่ห้อนะมาก่อนมาขายนะ แล้วพอบางยี่ห้อมาสมัยแต่ก่อนมีทั้งหลอกขายด้วย สมมติว่าพอกินแล้วไม่มีพยาธิออกเนี่ยในของในพยาธิตายแล้วมันก็จะออกมา
เห็นไหมเราบอกแล้ว รู้สึกแข็งแรงขึ้นไหมเล่าท่าน
เราไปดูในอุจจาระก็จะมีพยาธิใช่ไหม
ครับ
พอไม่มี ไม่มีในอุจจาระไม่มีพยาธิปั๊บ ไปถามไอ้คนขายยาตอนเช้ารถหนังขายยามันฉายยาตอนกลางคืน
แต่อาจไปติดเชื้อพยาธิจากพื้นดินอีก
เช้าก็นอนโรงแรมอยู่ในตัวเมือง บอกกินยังไงไม่มีไม่มีพยาธิออกเลยบอก
ชาลีสะเพร่า ท่านเดินเท้าเปล่าใช่ไหม
ไม่มีเลยเหรอไม่มีก็แสดงว่าไม่เป็นพยาธิไง
นึกว่าต้องซื้อเพิ่ม
ไม่เขาบอกว่าไม่เป็นพยาธิมันเลยไม่ออกไงเออเราก็เออมันก็รู้จักพูดนะแต่จริงๆยาบางทีไม่ใช่
ดีแล้วเกือบช่วยมากแต่ยังไม่ปลอดภัยจนกว่าจะปลูกส้วมไว้ใช้
เพราะหลังๆนี่ผมเห็นยาที่เอามาหลอกขายอ่ะหลอกหลอกขายว่าเป็นยาถ่ายพยาธิยาฆ่าพยาธิบางที มันไม่ใช่ เพราะแล้วรุ่นหลังๆนี่บางทีก็ทำให้เหมือนกับขนมด้วยไง
ครับ
ให้เด็กอยากกิน เนี่ยพอหมดพยาธิก็แข็งแรงละ ถ้าบอกอย่างนี้ก็ต้องวันเกือบห้าสิบปีที่แล้วพอฉายกันอย่างนี้ห้าสิบปี ฉายให้คนดูฉายให้เป็นความรู้นะครับ รายการเราก็เอามาย้อนยุค อันนี้จะไปทำอะไรเอ่ย ต้องทำส้วมมั้ง
ถูกต้องดีที่ท่านปลูกส้วมห่างจากน้ำและบ้านของท่าน
นี่สมัยก่อนเราเรียนหนังสือจริงๆนะเขาจะบอกว่า
ต่อไป
ถ้าส้วมต้องอยู่ห่างจากบ่อน้ำกี่เมตรกี่เมตรนะเขาบอกหมดเลย
เราใช้ไม้กระดานสักสองสามแผ่นทำพื้นปิดปากหลุม
ครับ
นะ
ท่านต้องใช้ความคิดและเวลาสักเล็กน้อย ดีมากชาลี
นี่ทำส้วม
ท่านรู้ดีว่าแมลงเป็นตัวพาเชื้อโรคไปแพร่ดังนั้นเราจะไม่เปิดโอกาสให้มันเลย
ปิดนะ
ปิด
เราจะใช้ดินเหนียวปะตามขอบให้มิดชิด อ๋อลืมไปท่านคงไม่ใช้ส้วมประเจิดประเจ้อเช่นนี้เป็นแน่
การ์ตูนไม่ได้เต้นนะครับฟิล์มมันเต้น ฟิล์มมันเริ่มชำรุดคล้ายๆรูหนามเตยมันเริ่ม เริ่มเริ่มเปื่อย ผมก็ไม่ได้ซ่อมหรอกครับฉายไปเพราะว่ามันสั้นๆ
ชโยชาลีเห็นก้อนหินก้อนนั้นไหมระวังให้ดี
จะทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไปทำล้อม
โอ้
ทำเป็นห้อง
แล้วแต่ใจทุกคนมีสิทธิ์ทำกิจการอย่างใดตามใจชอบ
จบ
ในการข้างหน้า
ยัง
ครอบครัวนี้ไม่ต้องกลัวพยาธิปากขอต่อไปแล้ว
จบแล้ว สั้นๆแล้วก็จบเนี่ยจบแล้ว
เพราะว่าพยาธิถูกฝังอยู่ในดินอย่างมิดชิด
สารคดีลักษณะนี้
ไม่มีโอกาสมาเพ่นพ่านบนพื้นดินต่อไป
ที่ใช้การ์ตูนนี้มีมีหลายอย่าง รู้สึกผมก่อนหน้านี้เคยเอามาฉายดูนะ
และเมื่อพยาธิปากขอไม่มีเลือดกิน
ฉายดูบ้างแล้ว มันมีทั้งพยาธิมีทั้ง
ก็ต้องตายสิ้นหมดไป
อะไรอะ แมลงวันนำเชื้อโรคอะไรเคยนำมาให้ดู อันนี้ยังไม่เคยมาฉายก็เลยนำมาฉายให้ท่านดูนะครับ ว่าบางครั้งเราไปดูหนังกลางแปลงหรือไปดู
ใช้สิ่งของราคาถูกสร้างส้วมง่ายๆขึ้นไว้ใช้
หนังขายยาเราอาจจะเจออย่างนี้นะครับบางท่านที่อายุเลยห้าสิบขึ้นไปนี่
จะช่วยป้องกันอนามัยอันมีค่าของครอบครัว
แล้วอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็
เคยได้เคยได้ดูแน่
ผมก็ใจว่าท่านต้องเคยได้ดู
อีกครั้งหนึ่งโลกนี้ช่างน่าชื่นชมมีกระไร
วันนี้มามาฟื้นความหลังกัน
เพราะพยาธิปากขอสิ้นไปหมด
อาทิตย์ยิ้มนี่อาทิตย์ยิ้ม
ไม่ใช่ชาลีชาลีสะเพร่าแล้ว ต้องขนานนามใหม่ว่าชาลีรอบคอบ แล้วเราก็อำลาจากครอบครัวนี้ด้วยความมั่นใจว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ครอบครัวนี้จะมีความสุขความเจริญ
ชาลีก็จะ
และอนามัยดียิ่งขึ้นไป
แล้วหนังเขาก็มีจบจริงๆนะเขาจบเขาก็บอกจบ จบ